สวัสดีค่ะ จัดฟันจะเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่ดี การจัดฟันค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเริ่มได้ตั้งแต่อายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปีขึ้นไปค่ะ เพราะมีฟันแท้ขึ้นครบและมีการสร้างรากที่สมบูรณ์แล้ว แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายจะโตช้ากว่าเด็กผู้หญิงนิดหน่อยค่ะ ก็จะเริ่มจัดได้ตั้งแต่อายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ส่วนจะสูงสุดถึงอายุเท่าไหร่นั้นก็คือขึ้นอยู่กับสุขภาพของฟันและเหงือกของแต่ละคนค่ะ ถ้าเราอายุมากก็จริง แต่สุขภาพเหงือกและฟันแข็งแรงก็สามารถจัดฟันได้นะคะ แต่ถ้าสุขภาพเหงือกและฟันไม่แข็งแรง แม้อายุเราไม่มากก็ตาม ก็ไม่สามารถจัดฟันได้ค่ะ ดังนั้นการจัดฟันจะเริ่มได้ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีขึ้นไปในผู้หญิง และ สิบสี่ ปีขึ้นไปในผู้ชาย สูงสุดเท่าไหร่นั้นก็คือขึ้นอยู่กับสุขภาพเหงือกและฟันของแต่ละคนนะคะ แล้วพบกับเทคนิคดีๆได้ที่รักฟันวันละหนึ่งนาทีบายหมอโอ๋ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ